จัดตั้ง เจ วี คือ Joint Venture
ครับ
เอ เอ็ม ซี ก็คือ เอ เอ็ม ซี
ใช่
อ่า
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองมันก็ทำให้บริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยสามารถเข้ามาช่วย
อือฮึ
บริหารในแง่หนี้สินของทางธนาคาร
ครับ
แต่หนี้สินในที่นี้หมายถึงที่เป็น
อ่า
asset ของธนาคารนะฮะ
อ่าใช่ครับ
อ่าก็เพื่อที่จะให้มันเกิดสภาพคล่องในระบบมากขึ้น แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาหนี้ที่ก็ต้องถือว่าเป็นข้อจำกัด
อืมครับ
นะฮะ ข้อจำกัดต่อการที่แบงก์เองจะขยายฐานสินเชื่อหรือใดๆก็ตามมันนั้นก็เรื่องที่หนึ่งซึ่งก็เดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้ก็คงจะได้เห็นตัวร่างหลักเกณฑ์นะว่าหน้าตามันจะต่างไปจาก
ครับ อ่าใช่
JV AMC รอบที่แล้ว
อ่า
อย่างไรหรือเปล่าใช่ไหมฮะเพราะผู้ประกอบการรายใหญ่อย่าง
ครับ
เจ เอ็ม ที
ครับ
อันนี้เขาก็รอดูเงื่อนไขอยู่
ใช่ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็น่าสนใจเพราะก็ต้องบอกมันเป็นปัญหาในระดับรากหญ้าที่
ครับ
จำเป็นเร่งด่วนนะ
อือฮึ
ต้องรีบแก้ไข
ใช่
มิอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแผล
ครับ
เรื้อรังที่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีวันหายหรือเปล่า
อือฮึ
นั่นก็คือหนี้ต่ำแสนบาท
อ่าต่ำแสนบาทต่อรายนะต่อรายนะครับนะ
อืม ก็แน่นอนนะฮะหากมีการเข้าไปบริหารจัดการตรงนี้ให้เนี่ยก็ลูกหนี้ก็จะสามารถลืมตาอ้าปากได้มากขึ้น
อือฮึ อ่าใช่ครับ
นะมันได้หายใจหายคอขึ้นมาหน่อยแล้วมันก็จะได้มีการวางแผนกำหนดกรอบ
อือฮึ
ชีวิตเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
งั้นอันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นอย่างมากที่ทางท่านผู้ว่าแบงค์ชาติเองก็ให้น้ำหนักความสำคัญด้วยนะฮะ
เรื่องของการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนนะครับหรือว่าหนี้สินต่างๆนะครับที่ มีอยู่ณตอนนี้นะครับเมื่อวานก็มี งานสัมมนาใหญ่อยู่งานหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าจัดโดยบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์นะครับหรือว่า บี เอ เอ็ม นะครับเมื่อวานนี้ชื่องานของเขาก็คือพลิกฟื้นสินทรัพย์ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะครับเมื่อวานก็มีหลายท่านที่ไปปรากฏตัวแล้วก็มี คอมเมนต์ออกมาเหมือนกันนะครับอย่างกรณีของผู้ว่าแบงก์ชาตินะครับคุณวิทัยรัตนากรนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่าแบงก์ชาตินะครับเตรียมที่จะออกประกาศหลักเกณฑ์ปรับปรุงใหม่นะครับสำหรับการจัดตั้งบริษัทร่วมบริหารสินทรัพย์หรือว่า JV AMC นะครับผู้บริหารสินผู้บริหารจัดการหนี้นะฮะที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล นะครับก็ จะแล้วเสร็จภายใน สองถึงสาม วันนี้นะครับเอาง่ายๆคือสัปดาห์นี้ก็คงจะชัดเจนออกมานะครับซึ่งการออกหลักเกณฑ์ในครั้งนี้ก็เป็นการปรับปรุงนะครับแล้วก็ต่ออายุจากเกณฑ์เดิมนะครับที่จะสิ้นสุดในปีที่สิ้นสุดไปแล้วปี สองพันสิบเจ็ด หลังและจะมีการประกาศบังคับใช้นะครับพร้อมด้วยกระทรวงการคลังสมาคมธนาคารนะครับก็จะร่วมกันหารือเพื่อเพิ่มเติมแนวทางดำเนินกิจการในแง่ของ JV AMC รูปแบบใหม่ด้วยนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายในการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างมีประสิทธิภาพโดยคาดว่านะจะสรุปแนวทางนะครับภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับอันนี้ก็เอาอันดับแรกคือเกณฑ์เนี่ยแบงก์ชาติก็จะออกมาก่อนหลังจากนั้นก็จะมีการหารือกับกระทรวงการคลังสมาคมธนาคารไทยนะครับเพื่อที่จะหาแนวทาง ต่อเนื่องไปนะครับก็ภายใน หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับคุณวิทัยเพิ่มเติมนะครับว่าแผนการจัดตั้ง JV AMC ของรัฐบาลนะครับก็ได้มีการมอบหมายให้บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทนะครับหรือว่า แซม นะครับ เอส เอ เอ็ม นะครับและบริษัทบริหารสินทรัพย์ อารี นะครับหรือว่า อารี เอ เอ็ม ซี เนี่ยนะครับซึ่งเป็นบริษัทร่วมทุนระหว่าง บี เอ เอ็ม นะครับกับทางธนาคารออมสินนะครับก็จะรับบทบาทบริหารจัดการหนี้ที่โอนมาจากธนาคาร พาณิชย์นะครับแล้วก็ผู้ประกอบธุรกิจที่ไม่ใช่สถาบันการเงินหรือว่าพวกนอนแบงก์ต่างๆแล้วก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐนะครับโดยในระยะแรกนะครับก็จะเน้นบริหารหนี้ที่ไม่มีหลักประกันนะครับที่มีมูลหนี้นะครับ ตอนนี้นะครับต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทต่อรายอ่าก็อันนี้ก็เป็นเงื่อนไขไว้นะครับซึ่งก็มีอยู่ราวประมาณ สี่ ล้านบัญชีด้วยกันนะครับโดยแบงก์ชาติเองตั้งเป้าหมายนะครับในการช่วยเหลือลูกหนี้กลุ่มนี้นะฮะจำนวน สอง ล้านรายนะครับหรือคิดเป็นมูลค่าก็ประมาณ หนึ่งจุดสอง แสนล้านบาทด้วยกันอันนี้ก็ในมุมของแบงก์ชาติเรื่องกฎกฎเกณฑ์นะฮะอีกภายในสัปดาห์นี้ก็คงจะมีความชัดเจนเรื่องของการ ตัดตั้ง เอ เอ็ม ซี ซึ่งเป็นเกณฑ์เดิมเขามีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นการปรับปรุงใหม่นะครับเพื่อให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ณขณะนี้แล้วก็สอดคล้องกับนโยบายเรื่องของการแก้หนี้ด้วยนะครับในมุมของทางฝั่งของบริษัทบริหารสินทรัพย์ กรุงเทพพาณิชย์นะครับหรือว่าแบมนะครับเมื่อวานนี้นะครับดรรัก วรกิจโภคาธรนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของแบมเองนะครับก็มีการเปิดเผยนะครับว่าบริษัทกำลังอยู่ระหว่างการเจรจากับธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่สามแห่งด้วยกันนะครับพร้อมกับมีการจัดตั้ง เจ วี เพื่อมีการจัดตั้ง JV AMC นะครับที่จะบริหารจัดการหนี้ที่ไม่ให้ก่อเกิดรายได้หรือว่า เอ็น พี แอล และก็ทรัพย์สินรอการขายหรือว่า เอ็น พี เอ นะครับซึ่งขณะนี้นะครับการเจรจามีความคืบหน้าไปแล้วมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่านะครับแต่ละธนาคารจะโอนหนี้เข้ามาบริหารนะครับประมาณ สามหมื่น ล้านบาทนะครับก็รวมทั้งสามธนาคารก็จะคิดเป็นมูลหนี้รวมๆก็ประมาณสัก หนึ่งแสนล้านบาทก็ทั้งนี้นะครับก็คาดว่าจะสามารถ สรุปนะฮะข้อตกลงสำหรับธนาคารทั้งสามแห่งได้ภายในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับเอาง่ายๆคือในมุมของ บี เอ เอ็ม เนี่ยเขาบอกเจรจาสามแบงค์นะแต่ยังไม่บอกว่าแบงค์อะไรเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะครับก็หนี้ที่จะโอนเข้ามาใน JV AMC ตรงนี้ก็ หนึ่งแสนล้านบาทก็ลองติดตามดูนะครับขณะเดียวกันนะครับอีกเจ้าใหญ่หนึ่งครับในแง่ของการบริหารจัดการหนี้หรือว่า เอ เอ็ม ซี นะครับนั่นก็คือกรณีของบริษัท เจ เอ็ม ที Network Services จำกัดมหาชนนะครับหรือว่า เจ เอ็ม ที นะครับก็เมื่อวานนี้ครับคุณสุทธิรักษ์ไตรรัชระไตรชิระอาภรณ์นะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ เจ เอ็ม ที ก็มีการเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้นะครับบริษัทยังรอดูความชัดเจนของประกาศหลักเกณฑ์การจัดตั้ง JV AMC นะครับของแบงก์ชาติที่จะออกมาใหม่นะครับเนื่องจากว่าโครงการดังกล่าวเป็นความร่วมมือระยะยาว สิบสามถึงสิบห้า ปี จึงต้องมีการพิจารณากันทุกมิติอย่างรอบคอบนะครับเพื่อให้เกิดความยั่งยืนและผลตอบแทนตามเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับทั้งนี้นะครับก็มีพูดถึงนะครับว่าแม้ว่าตลาดซื้อขายหนี้ช่วงนี้จะชะลอตัวแต่ เจ เอ็ม ที เองก็ยังมีความพร้อมนะครับทางการเงินโดยได้เตรียมเงินไว้นะครับประมาณ สองพัน ล้านบาทสำหรับซื้อ หนี้เข้ามาบริหารนะครับเพิ่มเติมในปี สองพันหกสิบเก้า แล้วก็จะสามารถขยายวงเงินได้นะครับตามสภาพตลาดหากว่ามีโอกาสที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็เป็น สาม มุมใหญ่ๆนะครับมุมแรกก็คือมุมในแง่ของ regulator นั่นคือแบงก์ชาตินะครับที่จะมีการแก้ไขกฎเกณฑ์และอีกมุมหนึ่งก็คือบริษัทที่ เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงนะครับก็มีสองบริษัทก็คือกรณีของ แบมนะครับก็เรื่องของการจัดตั้ง JV AMC ก็เจรจาอยู่นะครับอันนี้ก็แน่นอนแล้วครับว่าก็เป็น เรือธงนะฮะในกลุ่มของบริหารสินทรัพย์ที่รัฐบาลใช้เป็น นโยบายในแง่ของการบริหารจัดการหรือว่าแก้หนี้ครัวเรือนนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเอกชนที่ก่อนหน้านี้เขาก็มีความชำนาญการในแง่ของการบริหารจัดการหนี้นะครับหรือว่าการติดตามทวงหนี้ต่างๆก็คือ เจ เอ็ม ที เนี่ยอันเนี้ยเขาบอกขอรอดูก่อนนะครับเพราะว่าเงื่อนไขของเขาที่อาจจะต้องระวังนิดหนึ่งก็คือว่ามันเป็นความร่วมมือระยะยาว สิบสามถึงสิบห้า ปีเนี่ยมันอาจจะทำให้เอกชนอาจจะดูเอ๊ะมันยาวเกินไปหรือไม่อย่างไรอันนี้เดี๋ยวต้องรอดูเงื่อนไขและรายละเอียดกันต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจจะต้องติดตามกันต่อนะครับสำหรับ JV AMC นะครับก็เริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับหลายๆคนที่เป็นหนี้อยู่ก็ตะเตรียมไว้นะครับไม่เกิน หนึ่งแสน ต่อรายนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องติดตามกันดูต่อนะครับครับ
กรณีของ JV AMC
อ่า
ซึ่งเราบอกว่า JV AMC เนี่ยไม่ใช่เรื่องใหม่
ไม่ใช่เรื่องใหม่
เพียงแต่ว่าประกาศเดิมเนี่ยมันสิ้นสุดไปตั้งแต่เมื่อปี
อือฮึ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คือปีที่แล้ว
อ่าใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นทางท่านผู้ว่า วิทัย
ครับ
รัตนากรนะผู้ว่าแบงก์ชาติก็
อือฮึ
เตรียมที่จะนำกลับมาปัดฝุ่นใหม่ ผมขออนุญาตทวนอีกนิดหนึ่งเออไทม์ไลน์เป็นยังไงนะ
อ่าใช่
จะเร็วไหม
ก็คือว่าในแง่ของเงื่อนไขเนี่ยก็ภายในสัปดาห์นี้ในแง่ของกรอบเรื่องของเงื่อนไขใหม่ที่จะประกาศให้เสร็จภายในสัปดาห์นี้แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการหารือกับกระทรวงการคลังและก็สมาคมธนาคารไทย
อืม ครับ
ในช่วงสัปดาห์หน้าก็จะใช้เวลาประมาณสักไม่เกินสองสัปดาห์ก็จะแล้วเสร็จนะครับ
อืม ก็การตั้ง JV AMC นี่ก็คือการเปิดทางให้สถาบันการเงินก็คือแบงก์
ครับ อ่าครับ
ถูกไหมฮะ ร่วมกับบริษัทบริหารสินทรัพย์
อ่าใช่
จัดตั้ง JV คือ Joint Venture
ครับ
AMC ก็คือ AMC
ใช่
อ่า
ครับ
ซึ่งตรงนี้เองมันก็ทำให้บริษัทบริหารสินทรัพย์เนี่ยสามารถเข้ามาช่วย
อือฮึ
บริหารในแง่หนี้สินของทางธนาคาร
ครับ
แต่หนี้สินในที่นี้หมายถึงที่เป็น
อ่า
asset ของธนาคารนะฮะ
อ่าใช่
อ่าก็เพื่อที่จะให้มันเกิดสภาพคล่องในระบบมากขึ้น
ครับ
แล้วก็เป็นการแก้ไขปัญหาหนี้ที่ก็ต้องถือว่าเป็นข้อจำกัด
อืมครับ
นะฮะ ข้อจำกัดต่อการที่แบงก์เองจะขยายฐานสินเชื่อหรือใดๆก็ตามมันนั้นก็เรื่องที่หนึ่งซึ่งก็เดี๋ยวภายในสัปดาห์นี้ก็คงจะได้เห็นตัวร่างหลักเกณฑ์นะว่าหน้าตามันจะต่างไปจาก
ครับ อ่าใช่
JV AMC รอบที่แล้ว
อ่า
อย่างไรหรือเปล่าใช่ไหมฮะเพราะผู้ประกอบการรายใหญ่อย่าง
ครับ อือฮึ
เจ เอ็ม ที
ครับ
อันนี้เขาก็รอดูเงื่อนไขอยู่
ใช่ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยมันมีอีกหนึ่งเรื่องอันนี้ก็น่าสนใจเพราะก็ต้องบอกมันเป็นปัญหาในระดับรากหญ้าที่
ครับ
จำเป็นเร่งด่วนนะ
อือฮึ
ต้องรีบแก้ไข
ใช่
มิอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นแผล
ครับ
เรื้อรังที่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีวันหายหรือเปล่า
อือฮึ
นั่นก็คือหนี้ต่ำแสนบาท
อ่าต่ำแสนบาทต่อรายนะต่อรายนะครับนะ
อืม ก็แน่นอนนะฮะหากมีการเข้าไป บริหารจัดการตรงนี้ให้เนี่ยก็ลูกหนี้ก็จะสามารถลืมตาอ้าปากได้มากขึ้น
อือฮึ อ่าใช่ครับ
นะมันได้หายใจหายคอขึ้นมาหน่อยแล้วมันก็จะได้มีการวางแผนกำหนดกรอบ
อือฮึ
ชีวิตเนี่ยได้ดีขึ้นกว่าเดิม
อืม
งั้นอันนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนเป็นอย่างมากที่ทางท่านผู้ว่าแบงค์ชาติเองก็ให้น้ำหนักความสำคัญด้วยนะฮะ
อืมครับ
ก็ตรงนี้ก็จะให้ทางแซมกับแบมใช่ไหมเป็นเจ้าภาพหลัก
อ่า แซมแบมแล้วก็บริษัทที่ก็รวมกันเป็นอารี เอ เอ็ม ซี ขึ้นมา
อ่า
อ่าที่เป็นบริษัทที่ร่วมทุนระหว่างแซมกับแบมนะฮะเพื่อเข้ามาบริหารจัดการหนี้ต่ำแสนตรงนี้นะครับ
ก็ตั้งเป้าไว้ประมาณสักสองล้านบัญชี
อ่าสองล้านบัญชี
โดยประมาณโอเคอันนี้ก็ขออนุญาตเท้าความกลับไปถึงประเด็นที่พี่สุภชัยนำเสนอไปแล้วนะฮะแต่ก็ต้องนับเป็นข่าวดีแล้วก็
ครับ ครับ
ติดตามเอาใจช่วยนะ
อืม
ให้มันเกิดขึ้นได้เร็ว
ครับ
ก็ตรงนี้จะมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งยวดนะฮะในการที่เราจะพลิกฟื้นสถานการณ์ทางเศรษฐกิจได้ต่อไปหลังจากนี้
ครับ